สวัสดีครับ ดูดีมีสาระ กลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผม วันนี้สิพามาเฮ็ดแนวกินครับผมวันนี้เรากินเป็นผัดพริกไก่ครับ หน้าตาสิเป็นจั่งใดไปไปเบิ่งเครื่องปรุงกันครับ นะครับเครื่องก็มีง่ายครับนี่ครับ พริกแห้งกระเทียมตะไคร้ครับอันนี้จะไปตำร่วมกันครับผมโขลกร่วมกันครับ แล้วก็มีพริกสดกับ ใบมะกรูด กะเพรา หอมใหญ่ครับ หอมใหญ่ ป้าครับเข้าไปโขลก พริกกระเทียมตะไคร้ใส่กันครับป้าไปกันครับผม มาครับเฮ็ดผัดพริกไก่ครับ สูตรไผสูตรมันนะครับกับข้าวครับ อยู่ที่ความแซ่บครับ เริ่มเลยทีละ แรกเห็นหยังก่อน
ลงพริกที่โขลกไว้ ตะไคร้กระเทียมพริกแห้ง ผัดพริกก่อน
ผัดพริกก่อนครับพริก ตะไคร้กระเทียมครับที่โขลกร่วมกันเลยครับผัดก่อนครับ
ให้มันหอมก่อน
ผัดให้มันหอมก่อนครับ กินแห้งขนาดนี้ครับ ครับ แห้งมาแห้งฟังฟังฟังเสียงข้างนอกจอครับ
ไก่มาก มีตัวอมด้วย
<laughs> อาจจะดูเดือดนิดนึงครับงานนี้ครับ ถ้าอยากกระทานที่จริงได้ครับ กับข้าวเมนูเนี่ย จะได้รู้ว่าเครื่องรสจัดขนาดใดครับ พวกมันเอฟเฟกต์นี่ครับนี่ของจริงนะครับ ใส่แมสเก่าบ่อยู่ครับ นี่ครับเป็นผัดผัดไก่ ผัดไก่ใส่พริกครับ
สวัสดีใส่
รสดีไก่ครับ ขออนุญาตด้วยครับ เมนูนี้จะหนักไปหน่อยนึงครับ
รส
ชูรสชูรสกระเด็นเลยครับ
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำปลา
น้ำปลา
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนิดนึง
ซอสหอย
ซอสหอยนางรม
เริ่มสุกก็ใส่ซอสหอย
ไก่สุกใส่ซอสหอยนางรมครับ
หัวหอมใหญ่
หอมใหญ่ พอไก่เริ่มสุกกลิ่นฉุนก็จะเริ่มหายไปครับ เพื่อที่เราผัดผัดเครื่องมันก็สิมีกลิ่นฉุนมากครับฉุน ฉุนประมาณนักครับ ครับผัดหอม หอมใหญ่ใส่ไก่ครับ
พริกสดมา
พริกสดครับ
สีสัน ผัดพริก
บาง บางคนก็ชอบกินพริกครับเลยต้องใส่เข้าไปครับ
นี่แหละไก่ผัดพริก
แต่พ่อบ้านก็ชอบกินอยู่นะครับแต่ว่ากินบ่ได้บ่ได้หลายประมาณนั้นครับกินพ่อ พ่อหายหิวครับ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ใบกะเพรา
มันจะความหอมเลยครับนะครับ ใบกะเพรา แต่บางคนก็เอา เม็ดมะม่วงหิมพานต์มาใส่เลยครับจะได้ความมันดีครับก็อร่อยไปอีกอย่างครับ แต่แต่คนมักครับ
เสร็จแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆ
นี่ครับเบื้องหน้าตาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผัดพริกไก่ครับนี่ครับ หอมเชียวครับ มาครับ ลงจานกินข้าวกันครับ ผัดพริกไก่ครับ